พูดถึงสภาวะอากาศช่วงนี้นะครับฝนตกในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคกลางและภาคตะวันตกก็ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโบสถ์กลางน้ำก็กลับมาสวยงามอีกครั้งครับ เป็นภาพของโบสถ์กลางน้ำครับที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งให้คุณได้เก็บภาพนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมา เหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็ส่งผลให้น้ำในลำน้ำ ซองกาเรียนะครับลำน้ำรันตีแล้วก็ลำน้ำบิครีที่ไหลมารวมกันที่อำเภอสังขละบุรีเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือชมความสวยงามได้แบบใกล้ๆแบบนี้เลยฮะเนี่ยเข้าไปเก็บภาพใกล้ๆแบบนี้ได้เลย ขณะที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับมีการรายงานว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างอยู่ที่ 6,197 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 71 ของความจุอ่างที่สามารถกักเก็บน้ำได้ 8,860 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ปีนี้เนี่ยมีน้ำมากเพียงพอครับที่ใช้ในภาคการเกษตร ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็มีการแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขาเนี่ยระมัดระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์นะครับเนื่องจากว่าฝนช่วงนี้ตกหนักแล้วก็มีการสะสมนะครับทำให้ดินเนี่ยชุ่มน้ำอาจเสี่ยงต่อการเกิดดินสไลด์ได้ครับ